กะระณียะเมตตาปะริตตัง พุทธมนต์เพื่อความเป็นมิตรและเมตตาแก่เทวดา มนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลาย ทำให้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของเทวดา เทพพิทักษ์รักษา ไม่มีภยันอันตราย จิตเป็นสมาธิง่าย ใบหน้าผ่องใส มีสิริมงคล ไม่หลงสติในเวลาเสียชีวิต และเป็นพรหมเมื่อบรรลุเมตตาญาณ ประวัติ สมัยหนึ่ง เวลาก่อนเข้าพรรษา มีพระภิกษุห้าร้อยรูปมาเข้าเฝ้าขอรับกรรมฐานจากพระบรมศาสดาที่กรุงสาวัตถี ครั้นรับกรรมฐานแล้วก็ออกเดินทางไปยังปัจจันตประเทศ พักจำพรรษาในราวป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่สัปปายะ ซึ่งชาวปัญจันตประเทศก็ได้เกื้อกูลบำรุงพระภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างดี ทำให้เหล่าพระภิกษุสามารถบำเพ็ญเพียรเจริญสติภาวนาได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อพระภิกษุผู้ทรงศีลมาเจริญภาวนาอยู่ตามโคนไม้ พวกรุกขเทวดาทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ จำเป็นต้องลงจากวิมานของตนเองมามองดูอยู่ไกลๆ ว่าเมื่อไหร่หนอ พระภิกษุเหล่านี้จะไป เมื่อพิจารณาว่าบัดนี้เข้าพรรษาแล้ว พระภิกษุเหล่านี้คงจะอยู่นานเป็นแน่ พวกรุกขเทวดาจึงได้แสดงอาการจะให้พระภิกษุย้ายออกไป โดยการทำเสียงที่น่ากลัวและเนรมิตกายเป็นยักษ์มาปรากฏ หลอกหลอนต่อหน้าเวลากลางคืน พระภิกษุเหล่านั้นหวาดกลัว หลงลืมสติ ปวดศีรษะ ร่างกายซูบผอม ผิวเหลือง เป็นโรคผอมเหลือง ไม่อาจปฏิบัติสมณธรรมได้ หลังจากปรึกษากันแล้ว จึงพากันไปกราบทูลถามพระบรมศาสดาว่า สถานที่นั้นไม่เป็นที่สัปปายะ พอเหมาะพอสมเป็นที่สบายหรืออย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า เสนาสนะนั้นเป็นที่สัปปายะแล้ว พวกเธอเข้าไปอาศัยเสนาสนะนั้น นั่นแหละจักบรรลุธรรม แต่ถ้าพวกเธอปรารถนาความไม่มีภัยจากเทวดาทั้งหลาย ก็จงพากันเรียนพระปริตรนี้ ครั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสพระปริตรนี้เพื่อใช้เจริญเมตตา และเพื่อเจริญฌานอันเป็นบาทแห่งวิปัสสนาแก่ภิกษุเหล่านั้น กุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ ปรารถนาจะตรัสรู้บทคือพระนิพพานอันสงบ พึงเป็นผู้อาจหาญ ผู้ตรง มั่นคงดี ผู้ว่าง่าย พึงเป็นผู้อ่อนโยน ไม่เย่อหยิ่ง เป็นผู้สันโดษ เลี้ยงง่าย มีกิจน้อย ประพฤติตนเบากายเบาจิต มีอินทรีย์สงบระงับ มีปัญญาเครื่องรักษาตน เป็นผู้ไม่คะนอง ไม่คลุกคลีในสกุล ไม่พึงประพฤติทุจริตแม้กรรมเพียงเล็กน้อย เป็นเหตุให้วิญญูชนติเตียนได้ พึงแผ่ไมตรีจิตไปในสัตว์ทั้งหลายว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข มีความเกษมเถิด สัตว์มีชีวิตทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง สัตว์ทั้งมวลที่สะดุ้งกลัวก็ดี ที่มั่นคงก็ดี มีอัตภาพยาวก็ดี ใหญ่ก็ดี อัตภาพปานกลาง เล็ก หรือละเอียดก็ดี ที่เราเห็นก็ดี ไม่เห็นก็ดี ที่อยู่ไกลก็ดี อยู่ใกล้ก็ดี ที่เกิดแล้วก็ดี ที่กำลังแสวงหาที่เกิดก็ดี สัตว์ทั้งหมดนั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิด สัตว์อื่นไม่พึงข่มเหงสัตว์อื่น ไม่พึงดูหมิ่นผู้หนึ่งผู้ใดในที่ใดๆเลย ไม่พึงปรารถนาทุกข์แก่กันและกัน เพราะความกริ้วโกรธและความเคียดแค้น มารดาถนอมบุตรคนเดียวผู้เกิดในตน ด้วยการยอมสละชีวิตได้ฉันใด ผู้ฉลาดพึงเจริญเมตตาในสัตว์ทั้งปวง ไม่มีประมาณฉันนั้น ผู้ฉลาดพึงเจริญเมตตาในสัตว์ทั้งปวง ไม่มีประมาณในโลกทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวาง ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ผู้เจริญเมตตาจิตนั้น ยืนอยู่ก็ดี เดินไปก็ดี นั่งแล้วก็ดี นอนแล้วก็ดี ตลอดเวลาที่ตนยังตื่นอยู่ ควรตั้งเมตตาสตินี้ให้มั่นไว้ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวถึงการอยู่ด้วยเมตตานี้ว่า เป็นการอยู่อย่างประเสริฐในพระธรรมวินัยนี้ บุคคลที่มีเมตตาที่ละความเห็นผิดแล้ว มีศีลถึงพร้อมด้วยความเห็นชอบ ขจัดความใคร่ในกามทั้งหลายเสียได้ ย่อมไม่ถึงความเกิดในครรภ์อีกโดยแท้แล